อ๋อ
โอ้ต้องหักกิ่งอย่างนี้เลยเหรอ
มันเอาจ้า แก่
อืม อ๋อยอดก็ได้ใช่ไหม
หมดแรงแล้วนะ
ลิ้นฟ้า
โอ้ใช้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อืมมันกินแอมกับหมูย่างเขาก็กิน
เหรอ
อืม
แต่มันต้องเผาป่ะแต่อันนี้สดไม่ใช่เหรอ
เผาก็ได้ดิบก็ได้กินได้
กินดิบอ่ะกรอบแล้วไม่ขม
อ่า
เอ้ยอันนี้อ่ะ
ถึงเผานะนั่นดอกมัน
ดอก
แล้วเขากินกันไหมนาน้อย
เขาเคยดอกบานนะเขาก็ไปต้มจิ้มน้ำพริก
อืม
อืม
เขาก็เคยกินอยู่
แล้วตึกมันก็มีก่อน
แต่มันขม
ตอนที่ไปอยู่ก็เก่า
แต่ไอ้พี่ยมก็จะกินยำธรรมดานะเนี่ยผักชี
ผักชีใบเลื่อย
หอม
แต่ใบเลื่อย
ไปเรื่อยก็เดี๋ยวไปเก็บหน้าบ้าน
มี
มีที่บ้าน
เนี่ย ไม่พอก็ไปเก็บมาใหม่
กระเทียม
เทียม
อันนี้มันแก่นี่อ่อนอยู่
ไม่แก่ไม่แก่ ไม่แก่แล้ว
เนี่ยแล้วไข่กำลังแบบเนี้ย
เดี๋ยวเผาก่อน
เอาแล้วก็มา ทาน
หนูคิดว่าแบบกินสดที่นาน้อยบอกคิดว่ากินสด
หั่น ฮะ แต่กินสดสดนะว่ามันไม่ค่อยขม
เหรอ
เคยกินเขาปอกนะเขาปอกอย่างเงี้ย ปอกกินสดๆปอกเปลือกมันนะ มันไม่ค่อยขม เดี๋ยวเผาอันนี้ก่อนแล้วค่อย
อันนี้อะไรนะ
ยำหมู
ยำหมูใส่
ย
ลิ้นฟ้านะคะ
ไม่รอน้ำอย่างเดียว
ำมันก็ต้องสับเนาะ ถ้าไม่ยำเป็นชิ้นเราต้องสับเดี๋ยวก็สับ
ต้องสับใช่ไหมหรือว่าก็เป็นชิ้นอย่างเงี้ย
ยังถามอาทิตย์แต่เรากินเราก็สับใช่ไหมล่ะยำอ่ะหรือจำเป็นชิ้น
อุ้ย สูตร โอ้ต้องเอาให้ดำขนาดนี้เลย
ยม เดี๋ยวเราลอกออก
อืม
เอี่ยมล้างน้ำ งั้นมันลอกไม่ออก
อ๋อ
เน็ตมันไม่มีมันทำกว่าจะได้
นี่ ใช่อะพวกนี้ต้องเน็ตแบบ
ตัดต่อ
ลิ้นฟ้าที่เผาไว้นะคะตะกี้เสร็จแล้วเดี๋ยวรอมันลวก ออก อ่ะแล้วตะกี้มันขึ้นอะไรอ่ะ
อันนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่าได้ไหมน่าจะได้อืม
อ้าวฝีมือทีบเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าตะเกียได้ไหมลอง
ไม่มาตะเกีย
ตะกี้ไม่ได้อ่ะ
ดูได้ปะ อ่ะ
คีบแล้วนะ
ลองดูไหม
อันนี้ก็จะเป็นยำ
อืมเขาเรียก
เดี๋ยวพี่ยมบรรยาย
ก้อยเอ้ยต้องฟังที่
อะไรนะพี่
ต้องฟังที่พี่เขาพูดได้
ก้อยผักลิ้นฟ้า
เออ
อืม
คนไม่ชอบขมนะ
ใส่หมูย่างกับ ผักลิ้นฟ้า
ไม่เคยกินครั้งแรก
ใช่แล้ว อันนี้ใส่ข้าวคั่วนะครับ แล้วก็พริกป่น เดี๋ยวจะเผ็ดมาก
อืม
อืม
ครับ อุ้ย น้ำกระเทียมดอง
เออต้องมีน้ำกระเทียมดอง
ผงนัวครับผงนัว
นัว
ใส่มากอร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมาก
ครับ นี่ตะไคร้หอมแดง ผักชีสะระแหน่ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย ใส่ให้หมดเลย
อืม
แล้วก็ใส่น้ำปลาด้วย
น้ำปลาตาอะไรเทพ ไม่
ต้องตานี้ต้อง
เออต้องตาแก้วนะ
ตาปู
ตาปู
อืมหมายตาแก้ว
ขวดแก้วไง
แต่ก็แปลกนะมีขายแค่ที่นครสวรรค์นะ
อ่ะ
แล้วเราก็คนเลย เนี่ยเสร็จแล้วเรียบร้อย
มะนาวไม่ใส่เหรอ
ใช่ จริงๆ คนภาคอีสานเขาจะไม่ใส่มะนาว
อ๋
อืม
เพราะว่า
อ
ผักลิ้นฟ้ามันขมต่อให้ใส่มะนาว ยังไงก็ไม่หวานไม่เปรี้ยวอยู่ดี
ก็ โอ้
เพราะว่ามันขม หวานมันไม่หวานขมมันตัดเปรี้ยวขมมันตัดเปรี้ยว
อ่ะแล้วสรุปไป
สรุปใส่
แต่ก็ใส่เพื่อแบบ เพื่อใส่
เพื่อใส่ เพื่อรู้ว่าใส่
ใช่ หั่นมาแล้วก็ใส่ไป
อืม น่ากิน
เออ
แต่จะกินได้ไหมถ้าบอกขมเนี่ย
ไม่ขมฮะหรอก
อาจจะแบบคอเราอาจจะชอบนะฮะ
นี
อืม่
เสร็จแล้ว ตักใส่จาน
จาน
ตายไปไหน
ครับอยู่ในตู้ครับ
เห็นหมดมันจะแบบ
อยู่เลย
ไม่หล่อ
ไม่รอก็หลงว่าไม่มานะ
แต่มันมืดไงมันต้องเอาทีละคน
อ๋อไม่กินปลาดุก
อ่า
เขายังลาบปลาไม่เอามาทางนี้มั่งล่ะเฮ้ยลาบปลา
ลาบ
เขาบอกใบขิงครั้งแรกกินกับลาปลาอร่อย
พรุ่งนี้จะลาบเป็ด
เออ
เดี๋ยวลองกันนะคะ
วันนี้ไม่ทัน
ลาบไปทุกวัน พวกนี้กลับเมื่อไหร่โยม
แล้วปลาดุก
ปลาดุกเหรอ
กับพรุ่งนี้ครับมา
อ้าว
เป็ด
กลับไว้ยัง
มาเมื่อคืนมานอนบ้านพี่
มีอยู่ตัวนึงเลาะบ้านอยู่นั่นเด็ก
เออ ใช่ นี่เขาต้มไอ้เจ้าของบ้าน
ในร้อยยัง
ยังครับ
อร่อยนี่
ได้แค่จ่าครับมา
ต้มแซ่บ แล้วอีกกี่ปีจะได้นายร้อยอ่ะ
โอ้โหอีก5 ปีครับ
โอ้ถึงนั่นเลยเรื่อง
โกโปรไม่มีแฟลชแต่ของเรามีแฟลชเลย
หมูไม่ได้เรียนเรื่อยเหรอ
เรียนครับแต่ว่าอายุเราเยอะแล้วรับราชการอายุเยอะครับ
เร็วเร็วเร็วพี่เฟิร์นกิน
เป็นไง
ก็ตามวาระเขา
เออว่ามันเหมือนแบบมันมีกลิ่นสาบๆอ่ะ
ก็ขิงไง
ก็ใบขิง
อืม
ไม่ถึง มันมากินข้าวอร่อยไอ้ที่บอกกิน
เนี่ย ไปพี่เปิ้ลต่อ
เราอุตส่าห์มาอยู่บนนี้แล้วยุงมันยังตามเรามาอีกเนาะ
นี่ถ่ายเน็ตไอดอลเนี่ย
อ้าวถ่ายขึ้นไป
ไป
ไปขออนุญาต
ถ่ายยายแก้วนะก็
เร็ว
ถ่ายเลย
ไล่หมาให้มัน
เดี๋ยวให้กินไหม
ดูสภาพ
อ๋อไปซื้อของหน่อยได้ปะ
ไปอยู่
ซื้อสปามา2 ขวดแล้วก็เบียร์
อยู่ม.6จ้ะ
อิ่มแล้วหรือเปล่า
6แล้ว
ใช้ลงไปหมดคำ
ไป2 ขวด
ติดเขาต้องไปอยู่กับย่านู่น
ต้นนั้นก็มีไหมหรือ
ให้ยายแก้วม้วนให้ดู
แดงนะ
บ้าน
นี่ดูการกินแบบอร่อย
อันนี้ต้นตำรับเลย
ต้นตำรับ
ก็กินเป็นจาน
เราต้องม้วนเราต้องขยำข้าวเหนียวก่อน
ซื้อตัวมาจากมุกดาหารนะเนี่ย
นี่เราต้องกินแบบ
ข้าวเหนียวมั่ง
นี่
มันก็ใจกินเนาะโอ้
ยายแก้วได้ลงแล้วดังแล้ว
เดี๋ยวดัง
คนอยากลงอยู่
คนอยากลงใส่ที่ไหน
เดี๋ยวทำช่องเองอะดิ
ไปเอามาแม่
เดี๋ยวดังแซงเรา
ทำไม่เป็น
ใช่ถ้าทำช่องเองแล้วโหดังแซงแน่
ทำไม่เป็น